สภาเกษตรกรจังหวัดยโสธรจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นต่อร่างแผนพัฒนาเกษตรกรรมจังหวัดยโสธรและร่างแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรม พุทธศักราช 2568 ถึง 2570 ภายใต้แผนงานยุทธศาสตร์พัฒนาและส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากสภาเกษตรกรแห่งชาติประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2567 เวลา 8:30 น.สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดยโสธร ดำเนินการจัดทำเวทีรับฟังความคิดเห็นจัดทำร่างแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับจังหวัด และร่างแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมพุทธศักราช 2567 ถึง 2570 ภายใต้โครงการคุ้มครองและรักษาประโยชน์ของเกษตรกร การขับเคลื่อนแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรม การสร้างเครือข่าย กิจกรรมการขับเคลื่อนแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมสภาเกษตรกรแห่งชาติ โดยสภาเกษตรกรแห่งชาติได้กำหนดให้สภาเกษตรกรจังหวัดทั่วประเทศดำเนินโครงการดังกล่าว มีวัตถุประสงค์ เพื่อรับฟังความคิดเห็นต่อร่างแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับจังหวัด และร่างแผนแม่บทเพื่อการพัฒนาเกษตรกรรมของสภาเกษตรกรแห่งชาติ โดยผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่เกี่ยวข้อง เพื่อบูรณาการขับเคลื่อนแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับจังหวัด ไปสู่การปฏิบัติเพื่อเชื่อมโยงการดำเนินงานของสภาเกษตรกรจังหวัด และสภาเกษตรกรแห่งชาติให้เป็นไปตามเจตนารมณ์พระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติพุทธศักราช 2553 มาตรา 41 บัญญัติไว้ว่าสภาเกษตรกรแห่งชาติจะต้องจัดทำแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่เกี่ยวข้องรวมทั้งเชื่อมโยงกับแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับจังหวัดตามกลไกมาตรา 33 วงเล็บ 4 ที่กำหนดให้สภาเกษตรกรจังหวัดมีอำนาจหน้าที่เสนอแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับจังหวัดต่อสภาเกษตรกรแห่งชาติบูรณาการเป็นแผนแม่บทเสนอต่อคณะรัฐมนตรี ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายจตุรงค์จันมาประธานสภาเกษตรกรจังหวัดยโสธรเป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ และมีนายชวนัท ถวิลการหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดยโสธรเป็นผู้กล่าวรายงานณห้องประชุมวิทยาบริการวิทยาลัยชุมชนยโสธร ตำบลสำราญ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมด 100 คนประกอบด้วยตัวแทนเกษตรกร เครือข่ายองค์กรเกษตรกร สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด หน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้องเช่นผู้แทนสำนักงานเกษตรจังหวัดยโสธร ผู้แทนสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดยโสธร และผู้แทนวิทยาลัยชุมชนยโสธร ในนามของคณะผู้จัดโครงการขอขอบคุณทุกท่านทุกภาคส่วนที่ให้ความสำคัญ และให้ความร่วมมือในด้านต่างๆอย่างดียิ่ง โดยเฉพาะท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยโสธรที่ให้ความอนุเคราะห์สถานที่วัสดุอุปกรณ์บุคลากรสนับสนุนการจัดงานครั้งนี้จนประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ หลังจากสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดยโสธรได้รวบรวม ศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ข้อมูล และจัดทำเล่มพัฒนาเกษตรกรรมจังหวัดยโสธร พุทธศักราช 2568 ถึง 2570 เสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้ส่งมอบ และเผยแพร่แผนพัฒนาเกษตรกรรมดังกล่าวให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิ สำนักงานเกษตรจังหวัดยโสธร สำนักงานเกษตร และสหกรณ์จังหวัดยโสธร สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมจังหวัดยโสธร สถานีพัฒนาที่ดินยโสธร วิทยาลัยชุมชนยโสธร และเทศบาลตำบลทรายมูล เพื่อให้พิจารณาและใช้ประโยชน์ขับเคลื่อนแผนพัฒนาเกษตรกรรมดังกล่าวตามภารกิจต่อไป และจากการประสานงานติดตามได้รับการตอบรับจากเทศบาลตำบลทรายมูล ซึ่งได้พิจารณาแล้วเห็นว่าตรงกับความต้องการ และเป็นประโยชน์แก่เกษตรกรในพื้นที่ จึงได้อนุมัติให้บรรจุแผนพัฒนาเกษตรกรรมดังกล่าว และจัดกิจกรรมโครงการขับเคลื่อนข้อเสนอเชิงนโยบายสภาเกษตรกรจังหวัดยโสธร ไม้เศรษฐกิจสร้างอาชีพสร้างรายได้สร้างความยั่งยืน ภายใต้โครงการปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวประจำปีงบประมาณ 2567 ณ อาคารอเนกประสงค์งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลตำบลทรายมูล อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร ในวันที่ 16 สิงหาคม 2567 ที่ผ่านมา ซึ่งมีเครือข่ายตัวแทนเกษตรกรเข้าร่วมโครงการจำนวน 26 คน เพื่อรับมอบพันธุ์กล้าไม้เศรษฐกิจได้แก่ไม้ยางนา ประดู่ มะค่าพยุง และไม้ตะเคียนผสมเชื้อเห็ด เพื่อนำไปปลูกในพื้นที่ของตนเองเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในตำบลทรายมูล โดยสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดยโสธรได้ประสานบูรณาการ ร่วมกับศูนย์เพาะชำกล้าไม้จังหวัดยโสธร และโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อขอสนับสนุนพันธุ์กล้าไม้